เรียนสามโก้วิทยานะฮะอำเภออ่างทองสอนประมาณ300กว่าคนนะฮะผมก็เอาสีไปให้เอากระดาษไปให้ ก็สามารถดู กิจกรรมผมได้ที่ YouTube นะฮะพิมพ์เข้าไปจีนปุถุชนนะฮะหรือไม่ก็ แฟนคลับปุถุชนก็ได้นะฮะก็จะมีกิจกรรม ที่สอนศิลปะ ให้กับเด็กๆหรือจะเข้าไปดูตอนนี้ก็ได้นะฮะที่ Facebook จีนปุถุชนนะฮะ เกิดเหตุมานับไม่ถ้วน บัดนี้จิตใจแปรปรวน คร่ำครวญเพลงรักลุ่มหลง นางฟ้าแดนดินได้ยินเสียงเพลงโปรดจง ปลอบใจให้ใจเสริมส่ง ชาวดงผู้มีใจเดียว ขอร้องสวรรค์ แบ่งปันคืนวันเวลาให้มีช่วง นางฟ้า คืนกลับมา กลมเกลียว เหงาทนไม่ไหว จิตใจไม่อยากโดดเดี่ยว ฝากใจไว้ให้ของเกี่ยว หนึ่งเดียวนางฟ้าเดินดิน ดอกหญ้าป่าดงก็นั่งแต่งเนื้อร้องที่ เขาวังนะฮะจังหวัดเพชรบุรีนะฮะช่วงนั้นไปเดินสาย ที่แกนหัวหินนะฮะ เพลงนี้ชื่อว่าดอกหญ้าป่าดงนะฮะในอัลบั้มชุดที่3ของผมนะฮะ หัวใจนักสู้ฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะช่วงร้องไปด้วยบ้างลงไปด้วย ไปต่อด้วยเพลงนี้แล้วกันนะ เพลงนี้ชื่อว่าหัวใจนักสู้นะฮะอัลบั้มหัวใจนักสู้ ไปเรื่อยๆนะฮะมีความสุขนะครับ บรรยากาศอึมครึมนะฮะ มีใครไหมไม่เคยผิดหวัง มีใครบ้างไม่เคยเสียใจ ชีวิตคนดิ้นรนไปทุกเพียงใด อย่ายอมแพ้ ขอเพียงแต่ยัง